ห่วยแน่ ซี จี ห่วย บทหนังไทยไม่ดี บทไม่ดีเลย พูดอย่างเงี้ย คือแบบเฮ้ยพวกมึงยังไม่ได้ดูหนังกันเลยด้วยซ้ำป่ะเหอะ คืออยากให้ทุกคนมาดูก่อน เรารู้สึกว่าหนังเรื่องเนี้ยบทค่อนข้างดีนะ แต่โอเคมันยังมีบาดแผลบ้าง ที่มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เรามองว่ามันเป็นหนังที่เป็นหมุดหมายที่น่ามาดู มันอาจจะไม่ใช่หนังที่ perfect ทั้งหมด เรายอมรับว่าการแสดงบางอันมันก็แบบว่าเป็นบาดแผลอะมันมีความแบบข้อจำกัดทางภาษาหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าโดยรวมแล้วอะเรามองว่ามันเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของหนังไทย เราเราว่า production หายห่วงเลย ซี จี ค่อนข้างทำออกมาดีนะ เราดูในโรง IMAX ก็คือเราไม่รู้สึกตะขิดตะขวงอะไรเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการเล่าเรื่องมากกว่า ที่เรามองว่ามันเป็นปัญหาของหนังไทยมานาน ในบรรดาหนังโชว์ ซี จี ของไทยหลาย ๆ เรื่อง หลายเรื่องจะมีประสบปัญหาเรื่องบทไม่ดี เล่าเรื่องไม่ดี กลายเป็นหนังโชว์ ซี จี แบบมีความแบบเหมือนหนังเกมเหมือนอะไรเงี้ย แต่เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ออกไม่ออกมาไปกองรวมกับหนังพวกนั้นอะว่าหนังทะเยอทะยานมาก เหมือนหนังมีหลายอย่างอยู่ในเรื่องเดียวกัน มีหลายเรื่องที่จะเล่า ซึ่งก็คือหนังมันร้อยเรียงออกมา มันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะ จริงๆ ระหว่างที่ดูมันก็มีกลิ่นแบบมีความแบบ Interstellar นิดหน่อย แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน ตาคลีเจเนซิสจะมีความแฟนตาซีกว่า
มันมีเรื่องของการย้อนเวลาแล้วมันก็คาบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของไทย ผสมเข้ากับความไซไฟแฟนตาซีแบบได้เนียนมาก คือถึงหนังจะพูดถึงบาดแผลทางประวัติศาสตร์ การต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ ความหวังหรืออะไรก็ตาม แต่สุดท้ายมันกลับมาที่แกนเดิมเลย คือมันพูดถึงเรื่องความรัก เราชอบความละเมียดละไมในการเล่าเกี่ยวกับเรื่องจักรวาลความรักและสิ่งรอบตัว มันมีความกวีบางอย่าง ซึ่งเป็นแบบเดียวที่เราเคย
เคยดูหนังของมะเดี่ยวเรื่องโฮม ซึ่งตอนที่สองอ่ะมันจะเป็นพูดถึงเรื่องแบบ มันจะมีปรัชญาเรื่องวิญญาณเรื่องความตาย เป็นการอุปมาอุปไมยเชิงปรัชญาเนี่ยอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราค่อนข้างเซอร์ไพรส์ เรารู้สึกเลยว่านี่จะนี่เนี่ยคืองานใหญ่ที่สุดที่ผู้กำกับมะเดี่ยวเขาเคยทำมา เหมือนเขาแบบใส่ทุกอย่างใส่แบบจัดเต็มทั้งหมด